ตกเด้อว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกกับเพิ่นแฟนเพิ่นชื่ออันเดอร์ส <laughs> ก็เลยเว้าหยอกเพิ่นเจ้าอย่าฝันเจ้าอย่าเพ้ออันตื่นมาตกบ่ ได้ไปเก็บเห็ดคือหมู่บ่จ้า โอ้ยเมื่อวานแม่จุ๋มกับอันอันนี้อยู่บ้านจักว่าเอาไปไว้ไส เพิ่นว่าเห็ดอันนี้เป็นตากินค่อยกินบ่เป็นตากินก็อย่าไปกินเด้อเพิ่นว่าเห็ดมันหลายอยู่ดอกเพิ่นว่าอยู่บ้านจักว่าเอาไปไว้ไส เพิ่นว่าเห็ดอันนี้เป็นตากินค่อยกินบ่เป็นตากินก็อย่าไปกินเด้อเพิ่นว่าเห็ดมันหลายอยู่ดอกเพิ่นว่า สะระแหน่ก็กำลังสิงามจ้า ผลไม้ลูกไอ้ไม่เยินแบก็กำลังสิสุก อัน อธิบายให้หมู่ฟังดอก ขึ้นมารับฟังเอาคำอธิบายจากหมู่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> ผู้ใดมีคำอีปสิว่าเพิ่นปสิว่า <laughs> เฮาเมื่อบ้านเฮาเฮาก็ยังคือเก่าคือเก่าอยู่น่ะมันจังค่อยดีแม่จุ๋มเออ อย่าไปอย่าไปย่านมันอ้วนนะเห็นโดยเฉพาะขอบคุณค่ะ ยายกูดผักสวยมาแล้วขอบคุณหลายๆค่ะขึ้นรถไปเนาะกำลังเลิกงานหาเด้อจ้า ไปเห็นอันสถานที่เฮียนซ่านมันซ่องแม่จุ๋มโอ้ อันนี้อันกับพอได้กินอยู่บัดนี้ปีนี้มันปงแหนงขึ้นหลายได้แม่จุ๋มแต่ว่าอันปีหน้าคือสิหลายอยู่ดอกแม่จุ๋มคิดว่าอันเพจนี่บ่มีท้องแหมมันก็เป็นจังใดอยู่บุแม่จุ๋ม <laughs> ดีใจนำเด้อผู้ใดไปเรียนวิ่งอันอันอันนำพี่น้องจ๋า คุณลุงไปหาหมอบ่ทันได้มาอยู่ รอคุณลุงก่อน <laughs> จ้าแม่ได้ได้โอ้ยจะแม่นนอจะแม่นแม่ดองใจดีให้นอนี่เนาะ <laughs> สาธุขอให้เป็นยังบุญแน่เด้อพอดีแฟนเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดขยุหวานอัน เฮ็ด
ได้หลายอยู่
ปีกายได้อันปีกายได้ส่งไปอันพุ่นน่ะทั้งอันเฮ้อเนื้อพุ่นน่ะไอ <coughs> ไอสามกิโล ต่อจ้า <laughs> กันอยู่ใกล้ก็สิเฮ็ดซอยอยู่ดอกแม่จุ๋ม <coughs> กันอยู่ใกล้ก็สิไปเฮ็ดขอบคุณหลายๆเด้อแม่เขามาร้านแล้ว <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็ฮอดเวลา ยุติบันฟังก่อนไว้นี่ก่อนบัดเที่ยตอน <laughs> เฮ็ดให้กินหลายๆเฮ็ดให้กินแซ่บๆแล้วก็กินแน่เด้ออย่าเฮ็ดแต่ตะหมู่กินหลาย <laughs> นั่นคือดอกกุหลาบขึ้นนี่ ป๊าดโธ่ไปเห็นบ้านแม่จุ๋มเราอ่อนซ่อนมองอยู่มองเศร้าเพิ่นอืม หลายจ้ะ แม่จุ๋มสายลุยมาแล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อันเข้ามาในร้านบ่จ้าเอาเดินทางปลอดภัยพอดีแฟนเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดขยุหวานอัน เฮ็ด
ได้หลายอยู่
เตรียมอาหารการกิน แม่นบ่จ้า ได้หยังได้หยังพากันกินแลงน้อ ไปหาแม่เลื่อนพาไปก่อน มื้อนี้พ่อใหญ่มากัน <coughs> ซอยน้องอัน อันเพิ่นเฮ็ดกระดาษแล้วก็สิพากันไปซื้อฝุ่น สิไปแปะผักสลัด ก็สิไปอันไปกับ เจ็ดสิบแปดสิบแหมเมื่อวานไปเบิ่งอยู่อยู่ในอันห้าง ไปเฮาไปซื้อเป็นอันนี้พุ่นเด้แต่มันอยู่สูงเนาะแนวน้ำมันภูเนาะ ภูเพิ่นอยู่สูงกว่าหมู่มันก็ต้องคันบ่มีร่องน้ำสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ข่อยนี่น้อยลงน้อยลง <laughs> เอิ้นแล้วจ้าขวัญ <coughs> โอ้ยเป็นน่าอยู่เนาะบรรยากาศดี สูดบรรยากาศ หายใจอากาศบริสุทธิ์เนาะแม่จุ๋มเนาะ ที่แน่ๆดีที่สุดเนี่ยคือเห็ดคันตาแรนกับเห็ดอัน อันเห็ดนั่นแม่น้องลาอืมสวัสดีค่ะพี่คือสา เฮ้ย
Men ta blod og da gjøre.
แม่แม่จุ๋ม <coughs> มักหมอนบ้านเฮาน่ะแม่หน่วยใหญ่ๆคืออยู่สวนนั่นแม่นี่แม่ อันละเมื่อวานพอพ่อกินแล้วเพิ่นก็จังค่อยเอาน้ำชาเอานี่มาจังค่อยกินกาแฟค่อยกินขนมปังกันว่าน เพิ่นก็ได้ ดีใจน้ำ <coughs> ค่อยเข้าไปเบิ่งและล่ะเพิ่นก็บ่เปิดกุญแจให้ข่อยอยู่ เมื่อวานเพิ่นบ่ต่อจ้า <laughs> กันอยู่ใกล้ก็สิเฮ็ดซอยอยู่ดอกแม่จุ๋ม <coughs> กันอยู่ใกล้ก็สิไปเฮ็ด ช่วงนี้เห็ดกำลังอาละวาดเห็ดกำลังระบาดเนาะค่ะเนาะพี่น้องบ่ว่างแต่อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอก <laughs> อยู่ ตกเด้อว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกกับเพิ่นแฟนเพิ่นชื่ออันเดอร์ส <laughs> ก็เลยเว้าหยอกเพิ่นเจ้าอย่าฝันเจ้าอย่าเพ้ออันตื่นมาตกมันบ่แม่นดอกบ่ทันได้ไปอย่าให้ปล่อยลูกปล่อยหลานไว้กลางป้องท้องลำแหม <laughs> ลูกไผ่อันลาเจ้าแฮงบ่ทันได้เป็นโพเป็นทานมทาเนยทาอีหยังกินไปแล้วก็แล้วก็นั่งคุยกันน้ำชากาแฟบัด อันเฮานี่ผู้ไปหาเพิ่นเฮาเฮาเคยจังตกเด้อว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกกับเพิ่นแฟนเพิ่นชื่ออันเดอร์ส <laughs> ก็เลยเว้าหยอกเพิ่นเจ้าอย่าฝันเจ้าอย่าเพ้ออันตื่นมาตก ก็คือว่าล่ะเพิ่นเอ่อไอ้ ฝรั่งเขาเจ้ากินแบบเขาเจ้าก็กินกินแบบฝรั่งล่ะขนมปังเขียนชื่อไว้ก่อนเดียวสิเข้าไปหา ลงแล้วไปทักทายเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกำลังอาละวาดค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็ไปมา <coughs> กินข้าวกินน้ำแน่เด้ออืมก็กินข้าวแน่เด้ออย่ากินแต่น้ำไรเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจมาให้แวะเวียนเข้ามาได้หยังกินข้าวเนาะทั้งโคราชมีเห็ดบ่จ้าได้ไปเก็บเห็ดคือหมู่อธิบายผู้ใดรู้จักอันอัน เอ่อกำหนดกฎเกณฑ์ก็มาแนะนำได้เด้อจ้า แม่เลื่อนรับรับฟังจ้าย่อมย่อมรับอ่ะ Hej.
Men ta blod och de göra.
จุ๋ม ถ้าอยู่ใกล้ๆก็สิไปซอยอยู่ดอกจ้า หมู่เขาเจ้าถามซื้ออยู่แต่บ่อันขายบ่ได้ดอกเพราะว่าเจ้าของก็ไว้ถ้ากินเนาะ ผู้ใดว่างเห็นไฟแดงๆหน้าบ้านแวะมาได้เด้อจ้าเด้อ แวะมาทักทายกันได้จ้า นั่นนะ <laughs> มาพูดคุยกันได้เด้อจ้าเด้อขอบแข็งคือวานล่ะ <laughs> ทุกคนทุกบ้านก็มีตู้แข็งต้องมีตู้แข็งไว้แซ่เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องอืม นี่แหละถนอมขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจมาให้แวะเวียนเข้ามาได้หยังกินข้าวเนาะทั้งโคราชมีเห็ดบ่จ้าได้ไปเก็บเห็ดคือหมู่ แช่ไปโปรไฟล์ก่อนจ้า สะระแหน่ก็กำลังสิงามจ้า ผลไม้ลูกไอ้ไม่เยินแบก็กำลังสิสุก จะไปหาพี่ๆน้องๆก่อน อัน เวลาทำความสะอาดก็ลงอันนี้เด้อเด้อ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกอันแม่กูดเพิ่นว่าเพิ่นสิอัน มันว่าแม่นดอกบ่ทันได้ไปอย่าให้ปล่อยลูกปล่อยหลานไว้กลางป้องท้องล่ำแม่ <laughs> ลูกไผ่อันลาเจ้าแฮงบ่ทันได้เป็นผู้เป็นอันเพจนี่บ่มีท้องแหม่มันก็เป็นจังใดอยู่บุแม่จุ๋ม <laughs> ดีใจนำเด้อผู้ใดไปเรียนวิ่งอันอันอันนำ เด้อนั่งรถมีความสุขโอ้ยเสียดายบ่ได้ไปเก็บเห็ดนำเมื่อวานนี่เนาะอืม เสียดายเสียดายสุขภาพพ่อใหญ่ข่อยนี่น้อยลงน้อยลง <laughs> เอิ้นแล้วจ้าขวัญ <coughs> เอาฝุ่นใส่ผักอีกแม่ผักผักแมงลักกำลังสิงามแม่เดี๋ยวอีกบ่โดนก็สิได้กินน้ำดอก <coughs> สวัสดีจ้าที่แน่ๆดีที่สุดเนี่ยคือเห็ดคันตาแรนกับเห็ดอัน อันเห็ดนั่นแม่น้องลาอืมสวัสดีค่ะพี่คือ
จ้า แม่กำลังยุ่งคักแน่กำลังสิขึ้นรถไป ไปร้านจ้า เดี๋ยวจะไปเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
ไปหาแม่เลื่อนผ้าไปก่อน เห็ดกำลังอาละวาดค่ะพี่น้องค่ะ จังไรก็ไปมา ขอบคุณมากๆค่ะน้องสาวที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เปิดตาให้ค่ะ ให้อยู่ <laughs> ยังขี้ไล่ลูกหลานจบมหกก่อนได้เนาะแม่จุ๋มเนาะ <laughs> ให้ให้อันให้ ลูกหลานเพิ่นอันทักทายเข้ามา อันเพจ